เฮ้ยกรุงเทพมันตลาดน้ำด้วยเหรอวะ
เฮ้ย มีดิวะ แป๊บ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 
ขอเสียงดนตรีขึ้นหน่อยพี่
ธิดาประจำอำเภอเอาเก่า โอ้ เธอช่างสวยงามเด่นเป็นเอกฉันท์ ความงามอยู่ในความต่างโอ้เธอ โอ้
เฮ้ย แป๊บนะ อยากรู้ว่าตลาดน้ำมันมีความเป็นมาไงวะ
เรื่องแค่นี้เองเหรอ เดี๋ยวจะเล่าให้ฟัง เฮ้ย โทษทีนะ ขอเข้าจังหวะหน่อย
สาระดีกว่าสาระดีกว่า
มาฟังประวัติตลาดน้ำกันดีกว่า ประวัตินะมีไว้ในสมัยไหนนะ
สุโขทัยมีมานานแล้ว
เฮ้ย ตลาดบนบกอะ
นู่นสมัยรัชกาลที่สี่นู่นแล้วทำไมตลาดน้ำมันกลับมาฮิตอีกครั้งอ่ะ
ก็คนปัจจุบันมันเครียดเนี่ยนะ อยากหาบรรยากาศแบบชิลๆสัมผัส
ชิวๆแบบชิวๆไปไทยว่างั้นอ่ะ
เออ มีสัมผัสวิถีชีวิตไทยๆด้วย เออ
อ๋อไปเที่ยวตลาดน้ำดีกว่าเอ้ยน่าสนใจน่าสนใจ
เออ อย่าลืมไปตลาดน้ำกันนะ
เออเออ
เฮ้ยแป๊บนะวิน เฮ้ยแป๊บแป๊บแป๊บเฮ้ยวินกูอยากรู้อ่ะเอกลักษณ์มันคืออะไรวะ
เอกลักษณ์ก็เหรอ ได้ อธิบายให้ เอกลักษณ์อะนะ
ก็อะไรที่แบบต่างชาติเขาไม่มีอ่ะ
มันจะเป็นเรื่องคนไทยก็ใจดีของก็ถูกแถมขายของบนน้ำ
เออขายของบนน้ำเขาไม่มีกัน
ใช่ อาหารการกินแล้วก็เยอะก็มีของดังๆก็อย่างทุกอย่างนี้
เขาเมาไงเขาเมาดังเลยดังโคตร
มีเรื่องอาหารซีฟู้ดมีก๋วยเตี๋ยวเรือมีขนมไทยมี
มีทุกอย่างแหละครับมีทุกอย่าง
ใช่แล้วครับ แถมนั่งเรือไปชมรอบตลาดน้ำได้ด้วย
เป็นแพ็กเกจเดินทางมันก็สะดวกนะครับกรุงเทพมหานครนะ
ครับ
อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับ
ครับ เก็ตบอ
โอเค get ละ เดี๋ยวฟังเพลงต่อดีกว่า
ไปเรียนร้องเพลงลูกทุ่ง แม่คุณเหลือบมองสักครั้ง สักวันจะร้องลูกทุ่งให้ฟัง เพื่อคุณจะเลี้ยวมองการโน ร้องเพลงลูกทุ่ง แม่คุณ